มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เอาแล้ว หนุ่มกรรชัยทนไม่ไหว สวนกลับชาวเน็ต หลังแซะไอซ์ว่าสตอ จากประเด็นร้อนแรงที่ไอซ์ปรีชญายอมรับ สั่งซื้อไซยาไนด์จริง แต่เพราะว่าเอามาไล่สัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษที่บุกไปที่บ้าน หลัง search Google แล้วพบว่าใช้ได้ โดยสาวไอซ์เผยในรายการโหนกระแส เทปวันที่ 5 พฤษภาคม ยอมรับว่ารู้เท่าไม่ถึงการ ไม่รู้จริงๆว่าเป็นสารอันตรายแล้วก็ผิดกฎหมาย ขณะที่สัมภาษณ์อยู่ หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรรายการได้พูดขึ้นมาว่า ล่าสุดมีคนแสดงความคิดเห็นเข้ามาบอกว่าฟังยังไงก็สตอ ส่งมาแบบนี้นะ ผมขอพูดแบบนี้ แล้วคุณคิดว่าเขาจะเอาไปทำอะไร คุณช่วยพิมพ์มาหน่อยสิ คือตอนนี้เขาบอกว่าซื้อมาด้วยเหตุผลนี้ แต่ถ้าคุณคิดว่าเขาจะซื้อไปทำอะไร แล้วคุณบอกว่าเขาสตอ คุณพิมพ์ออกมาเลยดีกว่าว่า คุณคิดว่าเขาจะซื้อไปทำอะไร เขาจะได้ฟ้องถูกตัวไง หนุ่มกรรชัยทนไม่ไหวสวนกลับชาวเน็ตหลังแซะไอซ์ว่าสตอ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ